คลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนการแต่งประโยคจากรูปภาพ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูหลักการในการทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนพิจารณารูปภาพ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร สอง ให้นักเรียนนำองค์ประกอบเหล่านั้นมาเขียนอยู่ในโครงสร้างประโยค ซึ่งมีภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ประธานซึ่งเป็นได้ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ ส่วนภาคแสดงประกอบไปด้วยคำกริยา นั่ง นอน เดิน กรรม ก็คือสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเอง และหลักการสุดท้ายก็คือการตรวจสอบ รูปนี้นะคะ ก็คือให้ดูองค์ประกอบคือใคร ก็จะเป็นนักเรียนและเพื่อนๆ ทำอะไรก็คืออ่านหนังสือหรือทำการบ้านนะคะ ดังนั้นสามารถเขียนได้เป็นประโยคต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนลองเรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ โดยใช้โครงสร้างของประโยคคือประธาน กริยาและกรรม คำที่กำหนดให้อาหารผมกิน นักเรียนลองดูรูปนะคะ แล้วคิดว่าเรียงประโยคได้อย่างไรบ้าง ถูกต้องค่ะ ผมกินอาหาร รูปต่อไปค่ะ ลูกบอลเล่นสุนัข ประโยคที่ถูกต้องก็คือ ถูกต้องค่ะ สุนัขเล่นลูกบอล มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูป ประโยคที่กำหนดให้ เพลงฟังพี่สาว ประโยคที่ถูกต้องได้แก่ พี่สาวฟังเพลง คุณครูมีแบบฝึกง่ายๆ ทั้งหมดสองข้อค่ะ เป็นแบบฝึกการแต่งประโยค ก่อนอื่นให้นักเรียนใช้หลักการสามข้อนะคะ อย่างที่หนึ่ง ให้ดูองค์ประกอบของภาพ ว่าใครทำอะไรที่ไหน จากนั้นขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนเอาองค์ประกอบเหล่านั้นมาเรียงเป็นประโยค และอย่างสุดท้ายค่ะ ให้นักเรียนตรวจสอบว่าประโยคนั้นถูกต้องหรือไม่น้องๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างข้อสอบ อาร์ ที การเล่าเรื่องจากภาพ ได้ที่เพจ Facebook ห้องเรียนครูต่ายได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ